สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live สาระนะคะ ก็มาพบกันก็เกือบเกือบสิ้นปีเนาะก็หลังจากรับส่งพระเสาร์แล้วหลายๆท่านก็โชคดี
ใช่ โชคดีเฮงๆต้องเราต้องแสดงความยินดีก่อน
อ่าโชคดีมีชัยคนที่ ใช
ยินดี่กับพฤษภและพิจิก
ค่ะ
นานมาแล้วสองปีกว่าๆตัวเองด้วยเลิกกับแฟนนะ
ยินแสดงความยินดีให้ตัวเองใช่ไหม <laughs> ค่ะ
เจ็บป่วยไม่สบาย
ค่ะ
บ้านแตกสลายขาดบางคนตกงานปัญหาสุขภาพหลายอย่างสองสองราศีเนี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ แล้วบางคนบอกพอรับส่งพระเสาร์ปุ๊บก็เกิดสิ่งดีๆตามมาทันทีเหมือนกันทันทีเหมือนกันนะคะของแบบนี้ว่าไม่ได้เพราะคนเรา
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ส่งไม้ต่อสิอันนี้ไง
ใช่คนเราเกิดตามดวงดาว
ส่งไม้ต่อ
ส่งไหมต่อ
ดาวเสาร์ทับธนูเล็งมิถุนนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นธนูก็ก็นั่นแหละต้องแต่แต่ดีตรงไหนรู้ไหมพอเราเข้ามาอยู่ในศาสตร์ของการดูดวงเอ่อเขาเรียกว่าดูเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราไม่ประมาทกับชีวิตจริงๆนะเมื่อก่อนเราก็ใช้ชีวิตไปเราไม่รู้ว่าข้างข้างอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงก็เหมือนเขาบอกว่าไม่ต้องไปกังวลกับอนาคตมากทำปัจจุบันให้ดีแต่ถ้าเกิดเรารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวว่ามันอาจจะส่งผลอะไรต่อชีวิตเรามันทำให้เราไม่ประมาทคือหนึ่งเราก็จะรู้จักแบบเออเก็บเนื้อเก็บตัวประหยัดขึ้นอย่ามีปัญหากับใครเมื่อก่อนเราใช้ชีวิตแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็หาได้ฉันไม่ต้อง
เหนื่อย อ่า ค่ะ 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 อ่าถูกต้องเลย ใช
ฉันไม่ต้องไปสนใจอะไรแต่ตอนนี้พอรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับดวงดาวแล้วก็เห็นเพื่อนๆที่ผ่าน
่
พระเสาร์มาอย่างที่บอกใช่ไหมเจออะไรมาเจ็บไข้ได้ป่วย
หนักหน่วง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 
พี่ปอก็เริ่มดูแลสุขภาพตัวเองละประกงประกันก็ต้องต่อให้ดีอย่างที่บอกเอาละเบอร์ย้ำอีกทีสิคะเบอร์ของน้องอะค่ะ
ใช่ ศูนย์แปดหกค่ะ
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดสี่สองศูนย์
โทรเลยค่ะตอนนี้ให้สัญญาณโทรเลยนะคะสายนี้เลยนะคะ
น่ะใครโทรติดก็ โทร อ่า
เออสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณอะไรคะ
ยุ้ยค่ะ
ยุ้ยเหรอฮะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะน้องยุ้ยจะดูเรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องการเงินค่ะ
อ่ะการเงินงั้นการเงินยุ้ยบอกวันเดือนปีเวลาเกิดเลยลูกวันเดือนปีพศ
ค่ะห้าห้ากุมภาสองห้าสามสามค่ะ
ค่ะ ค่ะห้ากุมภาสองห้าสามสามจำเวลาเกิดได้ไหมยุ้ย
ค่ะ ประมาณสองโมงเช้าค่ะ
อ่ะอ่ะว่าไง
โอเค เดี๋ยวทวนวันเดือนปีเกิดให้นะคะห้ากุมภาสองห้าสามสาม
ค่ะ ใช่ไหม
สองโมงสองโมงเช้าเขาบอกสองโมงเช้า
ค่ะ
ประมาณสองโมงเช้าอ่า
ก็คือแปดโมงตรงนะคะแปดโมงนะมังกรตามช่วงวันที่แต่เขาเนี่ยเกิดหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นมาสองชั่วโมงคือพระอาทิตย์ขึ้นหกโมงใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
หกโมงเช้าก็เป็นมังกรถูกไหมสองชั่วโมงถัดมาก็เป็นกุม
อ๋อ อ๋อเหรอ
เขาเกิดหลังพระอาทิตย์ขึ้น
พอพอหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นนี่คือเคลื่อนราศีแล้วอืม
ก็ราศีถัดไปใช่ก็คือราศีแล้วลัคนาจึงเป็นคนเกิดราศีกุม
โทรใหม่โทรใหม่
ราศีกุมจริงๆแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาก่อนเอ่อหมายถึงว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก่อนสิงหากันยาเนี่ย
อืม
ราศีกุมมีดาวการเงินจรเป็นมรณะปีที่แล้วเนี่ยราศีกุมนับย้อนไปเลยนะปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้แล้วก็ปีที่แล้ว
อืม อืมอืมอืม จ้ะเป็นไง
โอ้จ่ายเยอะดิจ่ายตะบี้ตะบันหั่นแหลกมีแต่จ่ายมีแต่เรื่องให้เสียเสียเงินเสียทองเสียไปกับปัญหาสุขภาพเสียไปกับเรื่องรอบตัวต่างๆนานา
เออมีแต่เรื่องใจ อยู่ดีไม่ว่าดีก็มีเออ ใช่
หลังจากที่ดาวพฤหัสบดียกใช่ไหมอะ
ค่ะใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่เลยค่ะ
ที่ผ่านมา
เพราะว่ามี <laughs> มีแต่แบบเออน้องเกิดสร้างปัญหาให้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเออติดหนี้สินอะไร
มันต้องมีเหตุให้เราจ่ายใช่ไหมล่ะเนาะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ก็เป็น
เออ
แต่จากกันยาที่ผ่านมา
หนี้ตอนนี้ก็เป็นหนี้
อ่าแต่จากกันยาที่ผ่านมานะ
อ่าอ่า
ดาวพฤหัสบดียกเข้าราศีตุลพ้นจากความมรณะเป็นสุภะจริงๆ
ค่ะ
อืม
อ่ะทำให้มีโอกาสที่จะได้เงินตั้งแต่ช่วงประมาณตุลาที่ผ่านมาละ
เออเออ
แต่มันเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
เพิ่งเริ่มนะ
ทีนี้คำว่ามีโอกาสได้อ่ะก็ต้องดูด้วยว่าตามพื้นดวงเดิมดาวการเงินดีไหม
อืมเป็นไง
ปัญหาคือดาวการเงินเขาเนี่ย ดาวการเงินได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นประเกษตร หรือปุปุปะปะดาวการเงินไม่ค่อยมีแรงมีกำลัง
มันก็ไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่ว่ยสิ
ใช กระดุมพระ
ค่ะ
ปุตตะหมดจ่ายไปกับบริวารและคนรอบตัว
เนี่ย
ตามดวงของคุณอะเรื่องการเงินมันไม่ใช่จุดที่เข้มแข็งอะ
ค่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นกรรมเฉพาะตัวเขาอะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาฟังแล้วคุณยุ้ยต้องไปบริหารจัดการเองด้วย
เออ
เพราะว่าบางครั้งบาง
เออ
ค่ะ
อย่างอย่างวิธีการแก้ แก้วก็บอกแล้วว่าให้ไปทำบุญเสริมดวงอย่างนี้เสริมบุญเกี่ยวกับเรื่องการเงินไหว้พระเศรษฐีไหว้องค์พญานาคราชทำบุญด้วยเงินสดทั้งหลายทั้งแหล่ที่พูดคือการเสริมดวงแต่เมื่อรู้แล้วว่าเราจะหมดเงินไปกับสิ่งแบบนี้เราจะระมัดระวังยังไงต่างหากเช่น
อ่า อืม อืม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 
เมื่อเก็บไม่อยู่ฝากประจำเลยไหมอะ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ฝากไม่ถอนเลยไหมอะหรือว่า
เออเออ
ถ้าเกิดว่ามีบัญชีที่มันเป็นกองทุนบัญชีที่มันเป็นฝากประจำทำเลยไหม
เออ
คือคุณต้องทำแบบนี้เพราะไม่งั้นไม่ทำหมดนะค่ะ
ลองดูไหมอ่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะหวังว่าวันศุกร์ที่ยี่สิบสองก็คงจะครับกลับมาเจอกันครับข้างกันเหมือนเดิมเหมือนอย่างนี้นะคะ
คับข้าง ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีรางวัลมาแจกแน่นอนวันนี้หมอแก้วกับพี่ปอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ